สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Atxiz Channel กันอีกครั้งครับ กับทัวร์นาเมนต์ King of Racing ปี 2021 อย่าลืมกด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ วันนี้เป็นการแข่งขันในกลุ่ม C2 ครับ มีรถเข้าร่วมด้วยกันทั้งหมด 4 คันครับ คันแรกครับ Forest Gump Toyota Celica น้ำหนัก 60 กรัมทีมแมงปอล้อขึ้น รถเป็นของ Majorette ครับ คันที่ 2 สวยสังหาร Mercedes AMG GTR ครับ น้ำหนัก 34 กรัม Kitty Girl เป็นรถของ Majorette อีกเช่นเดียวกันครับ และคันที่ 3 โอบะ2 Renault Megane ครับ น้ำหนัก 48 กรัมทีม 4 King ครับ รถ Majorette ครับ คันสุดท้ายอาจจะเอา GTR ครับ Nissan GTR น้ำหนัก 46 กรัมทีมแอลกอฮอล์ครับ รถ Majorette อีกเช่นเดียวกันครับ การแข่งขันเราแบ่งออกเป็น 4 race ครับ ที่ 1 เราจะได้ 5 คะแนน ที่ 2 ได้ 3 คะแนน ที่ 3 ได้ 2 คะแนน ที่ 4 ได้ 1 คะแนน ไม่เข้าเส้นชัย DNF ครับ Do not finish ได้ 0 คะแนนครับ เดี๋ยวเรามาชมการแข่งขันกันครับ การแข่งขันเราแบ่งออกเป็น 4 race นะครับ race ที่ 1 ครับ ตอนนี้ Toyota Celica นะครับ Forest Gump ขึ้นมาอยู่ด้านหน้าคู่กับสวยสังหารครับ Mercedes AMG GTR ครับ อาจจะเอา GTR นี่ไปอยู่ด้านท้ายคู่กับโอบะ2ครับ ออกตัวไปแล้วครับ Forest Gump นำมาครับ Forest Gump Toyota Celica อ้าว โดนตบท้ายนิดนึงครับ ต้องเอาท้ายเข้าครับ 3.48 วินาทีครับ ตามด้วยสวยสังหารครับ อ้าว เดินหน้าไปชนกับอาจจะเอา GTR ครับ ทำให้อาจจะเอา GTR ไม่สามารถเข้าเส้นชัยได้ครับ โอบะ2ก็เช่นเดียวกันนะครับ โอบะ2นี่มาช้ามากครับ ตามหลังเขามาเยอะเลยครับ จังหวะนี้ครับ เข้าเส้นชัยครับ 3.48 วินาที ตามด้วยสวยสังหารครับ นี่ครับเดินหน้า อ้าว ไปชนกับ GTR เข้าให้ อดเข้าเส้นชัยเลยครับ เจอดักครับแบบนี้ โอบะ2ก็ไม่เข้าเส้นชัยครับ สรุปนะครับ ผู้ชนะใน race ที่ 1 Forest Gump ครับ Toyota Celica น้ำหนัก 60 กรัม ทีมแมงปอล้อคลื่นครับ Forest Gump ได้ 5 คะแนนครับ สวยสังหารมี 3 คะแนนครับ โอบะ2และอาจจะเอา GTR นี่ยัง 0 คะแนนอยู่ครับมาดู race ที่ 2 กันครับ ตอนนี้อาจจะเอา GTR ขึ้นมาอยู่ด้านหน้า คู่กับ Forest Gump ครับ สวยสังหารลงมาอยู่ด้านท้ายคู่กับโอบะ2 ออกตัวไปแล้วครับฟอเรสต์กัมยังคงนำอยู่ครับโค้งแรกโค้งที่2ก็นำครับเข้าเส้นชัยครับ 2.94 วินาทีครับโอ้โหเร็วมากครับ ไม่ถึง3วิครับ ถือว่าทำเวลาได้ดีเลยทีเดียวครับ 2.94 วินาทีครับ นี่ครับออกตัวนำมาเลยทีเดียวครับตามด้วยสวยสังหารครับ ตามต่อมาด้วยอาจจะเอา GTR ครับ เข้าเส้นชัยไปแล้วครับอันดับ1อันดับ2สวยสังหารครับ เอาท้ายเข้าครับอาจจะเอา GTR เข้ามาเป็นอันดับ3ครับ โอบะ2ครับยังไม่เข้าเส้นชัยครับ น่าจะ DNF ครับโอบะ2โอบะ2นี่ ไม่ เหมือนโอบะ1เลยนะครับโอบะ1นี่ได้แชมป์นะครับในทัวร์นาเมนต์ Pick Up Series นี่ครับไต่ขอบถนนไปติดกับตู้คอนเทนเนอร์ครับ race ที่2ครับฟอเรสต์กัมเป็นฝ่ายชนะครับ ทีมแมงปอล้อคลื่น สรุปนะครับฟอเรสต์กัมมี10คะแนนแล้วครับสวยสังหารมี6คะแนนโอบะ2ยัง0คะแนนอยู่ครับอาจจะเอา GTR ได้ไปอีก2คะแนนครับ race ที่3ครับ ตอนนี้โอบะ2ขึ้นมาอยู่ด้านหน้าคู่กับ อาจจะเอา GTR ครับฟอเรสต์กัมลงมาอยู่ด้านท้ายคู่กับสวยสังหารครับ ใครจะเก็บ5คะแนนครับต้องดูกันครับ ออกตัวไปแล้วครับ โอบะ2นำครับโค้งแรกโค้งที่2ครับผ่านมาแล้วครับเข้าเส้นชัยครับ 3.15 วินาทีครับ โอบะ2เข้าเส้นชัยครับเก็บ5คะแนนแล้วครับ จะทันหรือเปล่าเท่านั้นแหละครับ นี่ครับ ออกตัวดีทีเดียวครับ นำมาเลยครับไม่มีคันไหนขวางเลยครับ ถ้าจะให้ทันนี่ต้องลุ้นคันอื่นๆไม่เข้าเส้นนะครับ นี่ครับ ที่2นี่เป็นสวยสังหารครับ เลสที่3ครับโอบะ2ครับเข้าเป็นอันดับ1ครับ เก็บ5คะแนนไปครับฟอเรสต์กัมนะครับมี12คะแนนสวยสังหารมี9คะแนนโอบะ2มี5คะแนนอาจจะเอา GTR มี3คะแนนครับ มาดู race ที่4ครับ race สุดท้าย ตอนนี้สวยสังหารขึ้นมาอยู่ด้านหน้าคู่กับโอบะ2ครับ อาจจะเอา GTR ลงมาอยู่ด้านท้ายคู่กับ Forrest Gump ครับ สลับตำแหน่งกันครับ ออกตัวไปแล้วครับ สวยสังหารนี่ออกตัวนำมาเลยครับ อ้าวแต่เสียหลักครับ โอบะ2แซงขึ้นมาครับเข้าเส้นชัยครับ 3.51 วินาทีครับ นี่ครับเข้าเป็นอันดับหนึ่งครับ ดูภาพช้ากันครับ สวยสังหารนี่ออกตัวดีครับแต่เสียหลักครับนี่ครับจังหวะนี้ครับ ทำให้โอบะ2แซงขึ้นมาครับตามด้วยฟอเรสต์กัมครับ จังหวะนี้ครับฟอเรสต์กัมเข้าที่2ครับสวยสังหารเข้าที่3อาจจะเอา GTR นี่เข้าที่4ครับ สรุปนะครับผู้ชนะในเลสที่4ครับโอบะ2ครับ มาดูคะแนนดีกว่าครับ คะแนนนี่ตอนนี้ฟอเรสต์กัมนำเป็น15คะแนนครับสวยสังหารมี11ครับโอบะ2 10คะแนนครับไม่ทันครับอาจจะเอา GTR นี่คะแนนลังท้ายแล้วครับมี4คะแนนเท่านั้นครับ สรุปนะครับฟอเรสต์กัมเข้าสู่รอบต่อไปครับ เป็นหมายเลข1ครับ อันดับที่2นี่เป็นสวยสังหารครับ ทีมคิตตี้เกิร์ล ในวันพรุ่งนี้นะครับมาเชียร์กลุ่ม C3 ครับ กลุ่ม C3 นี่ก็รถสวยๆครับ ติดตามชมกันได้ครับอย่าลืมกด Subscribe ให้กันด้วยนะครับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ